โรคหรือพฤติกรรมประจำตัวซึ่งมีผลส่งเสริมให้มีบุตรยากยกตัวอย่างเช่นโรคประจำตัวเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเป็นภูมิแพ้บ่อยๆเป็นไข้บ่อยอะร่างกายมันก็ไม่แข็งแรงเป็นไทรอยด์อะไรพวกนี้อันนั้นก็คือโรคประจำตัวที่ส่งผลให้มีบุตรยากคุณแม่ไอซี่บอกว่าลมในช่องท้องเยอะเกี่ยวกับการมีบุตรยากไหมคะคือถามครูก้อยว่าถ้าเรามีลมในช่องท้องเยอะมันจะทำให้เรามีลูกยากไหมมันไม่ใช่ปัญหาหลักที่จะทำให้เรามีบุตรยากปัญหาหลักของการมีบุตรยากเช่นอายุเรามากไข่เราก็เสื่อมคุณภาพไข่เราก็ไม่ดีจำนวนฟองไข่เราก็น้อยนั่นคือปัญหาหลักๆ 2 การที่เรามีปัญหาเช่นปัญหาในเรื่องของรังไข่ปัญหาในเรื่องของมดลูกปัญหาในเรื่องของท่อนำไข่อันนั้นคือปัญหาที่แท้จริงของการมีบุตรยากหรือมีปัญหาในเรื่องของสามีในเรื่องของสเปิร์มเช่นจำนวนสเปิร์มน้อยเชื้ออ่อนเชื้อไม่วิ่งเชื้อตายหรือรูปร่าง morphology ของสเปิร์มผิดปกติไม่สามารถเจาะหรือปฏิสนธิตามธรรมชาติได้นะคะหรือเป็นหมันอันนั้นน่ะก็คือปัญหาที่แท้จริงส่วนปัญหาที่ไม่แท้จริงก็คือปัญหาที่มาจากโรคหรือพฤติกรรมประจำตัวซึ่งมีผลส่งเสริมให้มีบุตรยากยกตัวอย่างเช่นโรคประจำตัวเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองเป็นภูมิแพ้บ่อยๆเป็นไข้บ่อยอะร่างกายมันก็ไม่แข็งแรงเป็นไทรอยด์อะไรพวกนี้อันนั้นก็คือโรคประจำตัวที่ส่งผลให้มีบุตรยากส่วนพฤติกรรมอื่นๆเช่นเป็นแก๊สในกระเพาะการเป็นแก๊สในกระเพาะอาหารมันส่งผลให้มีบุตรยากอย่างไรนะคะมันอาจจะทำให้ตัวอ่อนที่ฝังตัวเนี่ยตายได้นะคะเช่นกรณีครูก้อยพูดในกรณีของคนที่ทำเด็กหลอดแก้วเหมือนถ้าคนทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเวลาเราได้ตัวอ่อนมาแล้วเนี่ยนะคะเราจะเอาตัวอ่อนเนี่ยไปฟรีซเอาไว้จากนั้นเนี่ยเราก็มาเตรียมผนังมดลูกนะคะโดยการบำรุงผนังมดลูกตามสูตรที่ครูก้อยแนะนำนะคะคราวนี้ถ้าเราเป็นคนใส่ตัวอ่อนสมมติไม่ได้ท้องตามธรรมชาติแล้วเรามีลมหรือมีแก๊สในกระเพาะอาหารมากเราจะไม่ใส่ตัวอ่อนในช่วงนั้นเพราะมันมีโอกาสที่จะทำให้ตัวอ่อนตัวนั้นไม่ติดได้การที่เรามีแก๊สแน่นอนมันเหมือนมีควันพิษหรือว่ามันเหมือนมีของเสียค่ะคราวนี้ตัวอ่อนจะต้องมาอยู่ในสภาวะที่มันเป็นแก๊สหรือเป็นของเสียแทนที่ว่ามันจะอยู่ในสภาวะที่มีแบบออกซิเจน flow อยู่ในบรรยากาศของสวนที่มีต้นไม้มันก็มาอยู่ในบรรยากาศที่มีควันพิษมันก็มีโอกาสตายได้ง่ายกว่าการที่มันอยู่ในบรรยากาศที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นบริเวณช่องท้องของเราที่มันมีแก๊สมีอะไรมากๆอย่างนี้ก็เหมือนกันมันก็อาจจะส่งผลข้างเคียงไปบริเวณมดลูกได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์เรื่องของลมในช่องท้องการที่เรามีลมในช่องท้องก็ต้องมาพิจารณาว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะเช่นอาจจะมีแก๊สในกระเพาะอาหารแล้วก็ต้องไปรักษาในเรื่องของการคุมแก๊สในกระเพาะอาหารก่อนนะคะหรือถ้ามาจากในเรื่องของกระบวนการการย่อยก็อาจจะต้องปรับในเรื่องของพฤติกรรมการทานนะคะไม่ทานในช่วงเวลาเย็นหรือว่าก่อนนอนนะคะ ก็ทานแล้วต้องมีการออกกำลังกายเดิน exercise เพื่อให้ลำไส้มันมีการขยับตัวและมีการย่อยง่าย พยายามกินพวกผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์ทำให้ขับถ่ายได้ง่าย คนที่ถ่ายยากก็กินน้ำอินทผลัม 100% Pure Heaven ที่ครูก้อยแนะนำเนี่ยกินตอนเช้าเลยมันจะทำให้อุจจาระเนี่ยนิ่มแล้วก็จะถ่ายง่ายก็จะไม่ค่อยแบบมีปัญหาเรื่องแก๊สเพราะถ้าคนที่ไม่ค่อยถ่ายมันก็หมักหมมมันก็จะมีแก๊สหรือว่าทานอาหารที่มันมีพวกโปรไบโอติกเช่นน้ำผึ้งชันโรงโยเกิร์ตอะไรพวกนี้หรือว่าจะทานโปรไบโอติกที่เป็นซองก็ได้ ซึ่งตอนนี้ครูก้อยบอกว่าครูก้อยกำลัง test ตัวโปรไบโอติกอยู่แม่ๆรอได้เลยนะคะ คิดว่าต้นปีหน้าไม่น่าจะเกินเดือนกุมภาแม่ๆจะมีโปรไบโอติกสำหรับบำรุงลำไส้และมดลูกสำหรับคนเตรียมตัวใส่ตัวอ่อนแน่นอน และต้องเป็นโปรไบโอติกที่สามารถกินได้ในขณะตั้งครรภ์ด้วยนะคะ safety ปลอดภัยแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันส่งผลให้มีบุตรยากไหมมันแค่อ้อมๆอ่ะแม่ถ้าไม่มีลมในช่องท้องก็น่าจะดีกว่า